อัปเดต Toyota Camry รถหน่วยงานปลดระวางประวัติศูนย์ค่ะคุณพี่ฟรีดาวน์ได้ทุกคันนะคะดอกเบี้ยเริ่มต้นเพียงแค่ 2.69% นะคะเป็นรถหน่วยงานปลดระวางค่ะคุณพี่ราคาเริ่มต้นที่ 449,000 บาทนะคะพร้อมกับฟรีดาวน์จัดเต็มได้ทุกคันด้วยนะคะใครสนใจนะหารถหน่วยงานรถหรู D segment ไว้ใช้งานอย่าพลาดรับชมรายละเอียดในคลิปเต็มคลิปนี้ตามไปชมคลิปเต็มกันได้เลยค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆทุกท่านทุกคนเลยนะคะ สวัสดีพี่ๆ FC น้องอันอันพอโต้ทุกท่านทุกคนด้วยนะคะยินดีต้อนรับพี่ๆเข้าสู่ช่องอันอันรถเก๋งเกรด A นะคะสำหรับวันนี้พบเจอกันอีกแล้วกับน้องอันอันพอโต้ วันนี้อยู่ที่บริษัทพอโต้เช่นเคยค่ะคุณพี่วันนี้นำรถหรู D segment มาให้ดูกันนะคะอัปเดตรวมๆแล้วกันนะคะวันนี้ดอกเบี้ยเริ่มต้นเนี่ยอยู่ที่ 2.69% นะคะพร้อมกับฟรีดาวน์จัดเต็มได้ทุกคันนะสำหรับวันนี้นะคะนำมาให้ดูเป็นรถหน่วยงานปลดระวางประวัติศูนย์ทุกคันนะคะคุณพี่สามารถเช็คตรวจสอบประวัติได้นะ ใครที่หาไว้ใช้งานนะต้องบอกเลยว่ารับประกันโครงสร้างเดิมบอดี้เดิมให้นะคะวันนี้เดี๋ยวจะมาบอกราคาตัวรถรุ่นรถนะคะแล้วก็เรทผ่อนกลางๆแล้วกันนะคะใครที่หาไว้นะคะอยากได้รถสักคันหนึ่งนะอยากเข้ามาดูรถตัวจริงนะคะอยากมาลองขับมาลอง test drive โทรเข้ามาสอบถามก่อนได้โทรเข้ามาได้ที่ 091-882-0616 นะคะหรือว่าจะเป็น Line aun19z ติดต่อสอบถามรายละเอียดตัวรถได้อะเรามาดูคันแรกกันก่อนเลยแล้วกันคุณพี่คะคันนี้จะได้เป็น Camry 2.0 ตัว G น้ำมันล้วน ราคาดีนะคะคุณพี่ 499,000 นะคะเลขไมล์ประมาณแสนปลายๆนะคะกับรถประมาณแสนกลางถึงแสนปลายคันนี้ กับรถปี 2016-17 นะคะ ได้เป็นตัวน้ำมันล้วนนะคะฟรีดาวน์ผ่อนอยู่ประมาณ 8,000 กว่าบาทนะคะ ฟรีดาวน์ผ่อนอยู่ประมาณ 8,000 กว่าบาทนะภายในได้มาสวยเลยนะคะรุ่นนี้บอกเลยว่าคัดโครงสร้างเดิมบอดี้เดิมให้นะคะทุกคันนะคะเราคัดเดิมๆให้หมดเลยนะคะใครที่หาไว้ใช้งานก็ทาง inbox เข้ามาสอบถามรายละเอียดตัวรถได้เลยนะนี่ภายในสวยนะคะเนียนกริบเลยนะคันนี้ผ่อนอยู่ประมาณ 8,000 บาทต่อเดือนนะคะประมาณ 8,000 ต่อเดือน สวยมากเหลี่ยมสันคมบอดี้นะคะมาเดิมหมดเลยไม่มีร่องรอยนะคะการันตีโครงสร้างเดิมบอดี้เดิมนะคะใครที่หาไว้ใช้งานต้องรีบมาจัดจริงๆนะคะ มาดูในส่วนของคันต่อไปเนี่ยคันนี้จะได้เป็นโฉม New Gen 8 นะคะ Toyota Camry 2.0 ตัว G นะคะเป็นตัวน้ำมันล้วนเหมือนกันแต่ว่าเปลี่ยนโฉมแล้วนะคะจากโฉมที่เป็นโฉมเดิมเมื่อกี้นะคะมาเป็นโฉม New แล้วนะคะตัวนี้จะเป็น Gen 8 ที่เขาใช้กันเยอะๆนะคะ คันนี้ฟรีดาวน์ผ่อนอยู่ประมาณ 11,000 นะคะ 11,000 บาทนะได้เป็นปี 2019 นะคะเลขไมล์ประมาณ 160,000 นะคะ 160,000 นะตัวน้ำมันล้วน 2.0G นะตัวนี้ก็จะได้ออปชั่นเพิ่มเติมขึ้นมาเยอะนะคะ ฟรีดาวน์ผ่อน 11,000 นะคะ พวงมาลัย multifunction นะคะ มี cruise control จอกลาง touch screen กะระยะถอยจอดให้ wireless charge ก็มีมาแล้วนะคะพวงมาลัย multifunction นะคะ เกียร์อัตโนมัติ 7 speed กระจกออโต้ 4 บานนะคะ ปรับเซตที่นั่งตำแหน่งของผู้ขับได้ 2 ตำแหน่งด้วย และตัวนี้เป็น Memory Set ให้นะคะ จะได้เป็นกระจกปรับไฟฟ้าออโต้ 4 บานเลยนะ และเบาะหนังปรับไฟฟ้าด้วย ไฟท้ายก็จะได้มาเป็น LED นะคะ มาพร้อมกล้องถอยหลังเดิมโรงงาน แบตโลโก้อยู่ครบเซ็นเซอร์ 4 ตำแหน่งด้านหลัง ด้านหน้าอีก 6 ตำแหน่งนะคะ ใครหาไว้ใช้งานต้องรีบจัดเลย จะเป็นตัว 2.0 หรือว่าจอ 2.5 ไฮบริดเราก็มีนะคะ คันนี้จะได้เป็น 2.5 ไฮบริดนะ เป็นตัวรองท็อปนะคะ ปี 2019 เลขไมล์120,000คุณพี่ ราคาดีนะคะ 819,000 ออปชั่นครบนะคะพวงมาลัย multifunction นะคะ มีเกียร์ paddle shift มาให้ จอกลาง touch screen กะระยะถอยจอด wireless charge หรือว่าจะเป็นในส่วนของหลังคาสลูปคันนี้เขามีมาให้แล้วนะคะ สวยทุกมุมนะคะ คันนี้ก็ผ่อนอยู่ประมาณ 15,000นะคะ ต่อเดือน ได้เป็นตัวรองท็อปของตัว 2 ระบบนะคะ เป็นตัวน้ำมันล้วน เป็นตัว 2 ระบบนะ เป็นไฟฟ้ากับน้ำมันนะคะ ขออภัย สวยมากๆนะ สีบรอนซ์เงินนะคะ สีคู่บ้านคู่เมืองเราเลยนะคะ คันนี้อีกคันนึงนะคะก็เป็นแคมรี่ 2.5 เหมือนกันนะคะ เป็นตัวรองท็อปสีพิเศษนะคะคันนี้เป็นสีบราวนี่นะคะ ให้ดูภายในคุณพี่ นี่ สวยนะคะ เดิมนะ ทุกจุดนะคะ ตัวนี้จะได้ภายในเป็นสีพิเศษนะ เป็นสีเขาเรียกว่า สีเบจนะคะ จอกลาง touch screen หน้าจอสัมผัสนะ พี่ๆกระและถอยจอดให้พวงมาลัย multifunction หนังเดิมจากโรงงานนะคะ นี่หลังคาซันรูฟกระจกตัดแสงออโต้สภาพตัวรถสวยเลยนะคะคันนี้ก็ฟรีดาวน์ผ่อนอยู่ประมาณเดือนละ 15,000นะคะ ราคาเท่ากัน 819,000 เหมือนกันนะคะ สภาพภายในสวยๆ เนียนๆ แบบนี้เลย การันตีโครงสร้างเดิม body เดิมให้นะคะ ให้ดูด้านหลัง สวยทุกมุม ถ้าเป็น 2.5 เนี่ยนะ ไฟหน้าเขาจะเป็นแบบ Full LED แล้วนะคะ ไฟท้ายจะเป็น Full LED เซ็นเซอร์ 4 ตำแหน่งกล้องถอยเดิมโรงงาน แบตโลโก้ทุกอย่างครบเลย ส่วนคันนี้สีบรอนซ์เงินคันนี้นะคะจะได้เป็นตัว 2.5 Hybrid 2.0 นะคะ เป็นตัว 2.0 แล้วก็จะเป็น 2.5 Hybrid Premium ทางฝั่งด้านนู้น เป็นตัวท็อปสุด อันนี้ 2.0 ก็ราคาดีนะคะ เซ็นเซอร์ 4 ตำแหน่งกล้องถอยเดิมโรงงานนะ คันนี้ก็อยู่ที่ประมาณ ถ้าปี 20 อ่ะ จะอยู่ประมาณ 689,000 นะคะ แต่ถ้าปี 19 จะอยู่ประมาณ 679,000 มันจะ diff กันอยู่ประมาณ11,000คันนี้น่าจะได้เป็นปี 2020 นะคะ 689,000 นะ ภายในสวยนะคะ จอกลาง touch screen push start เบาะหนังปรับไฟฟ้า กระจกออโต้4บานนะคะ ถ้าเป็นแคมรี่นะ หนูขอรายได้นะคะประมาณ 25,000 บาทขึ้นไปนะคะ รายได้ประมาณ 25,000 บาทขึ้นไป อายุงานเกินปีนะคะ ไม่ติดบอร์ดแบนวีดบูโร มาจัดได้เลยไม่ต้องหาค้ำไม่ต้องหากู้ร่วมนะคะหนูมีบริการวิ่งเซ็นให้ด้วยนะคะ วิ่งเซ็นให้ถึงหน้าบ้านเลยนะ ใครที่หาไว้ใช้งานนะคะให้ทักมานะ มีบริการส่งรถสไลด์ให้ มีบริการวิ่งเซ็นไฟแนนซ์ถึงหน้าบ้านนะคะ แล้วก็การันตีโครงสร้างเดิม body เดิมของตัวรถให้ทั้งหมดเลยนะคะ ฟรีดาวน์ได้เลยนะ สภาพสวยนะคะ ด้านหลังตัวนี้จะได้เป็นตัว 2.5 Hybrid Premium นะคะ เป็นตัวท็อปสุดนะ ไมล์ประมาณ 90,000 ค่ะคุณพี่ ราคาเนี่ยอยู่ที่ 989,000 ตัวท็อปสุดไฟท้าย Full LED นะคะ เซ็นเซอร์ถี่ตำแหน่งกล้องถอยหลังเดิมโรงงานนะ ตอนที่ 2 ด้านหลังเนี่ยความแตกต่างของตัวเนี้ยนะคะมันจะมีในส่วนของ ตัวปรับระดับของหัวหมอนนะคะ หรือว่าบ่าไหล่ของคนข้างหลังนะคะ ของผู้นั่งนะนี่มันจะสามารถสัมผัสตรงนี้ได้นะคะปรับเอนได้ 10 องศา สามารถ control ปุ่มเสียงเพิ่มเสียงลดเสียงของหน้าจอได้ แล้วก็ม่านหลังไฟฟ้าเปิดได้ปรับอากาศลมแอร์ได้ สวยนะคะ ตัวนี้ได้เป็นตัวท็อปสุดเลยนะ จริงๆแคมรี่เรามีให้ดูเยอะมากๆนะคะ มีทั้งตัวท็อปรองท็อป2ระบบนะ หรือว่า 2.5 น้ำมันล้วนมีหมดนะคะ เบาะหนังปรับไฟฟ้าคู่หน้า แจ้งเตือนออกนอกเลน แจ้งเตือนก่อนการชนเบรกโฮ ปรับลมเย็นลมร้อนของตัวเบาะได้นะคะ ด้านหน้า สภาพสวยนะ แล้วก็หน้าจอเนี่ยนะคะ เขาจะได้จอจากจอ JBL นะคะ จากจอเดิมกลายเป็นจอ JBL นะ เครื่องเสียงวิทยุก็เป็นของ JBL หมดเลยนะคะ ถ้าเป็นคันนี้ฟรีดาวน์ผ่อนอยู่ประมาณ 16,000 17,000นะคะคุณพี่ 989,000 ปี 2019 เลขไมล์ 90,000 นะคะ แคมรี่คันนี้ 2.0 2.5 Hybrid Premium นะคะ 2.0 หนูก็มีเยอะนะ อย่างด้านหน้า ตรงนี้ก็เป็น 2.0 นี่นะคะ 679,000 ปี 19 ไมล์ประมาณ 160,000 โลนะคะ ฟรีดาวน์ผ่อน 11,000 นะ เหมือนกันนะคะคุมโทนสีดำหมดเลยภายในนะ 2.0 นี่ค่อนข้างที่จะมีเยอะนะคะ แต่ว่าถ้าเป็น 2.5 ตัวน้ำมันล้วนเนี่ยค่อนข้างที่จะน้อยนะคะ แต่ว่าถ้าเป็น 2.5 ไฮบริดก็มีเยอะเหมือนกัน อย่างเช่นคันนี้นะคะคุณพี่เป็นสีพิเศษอีกคันหนึ่งเหมือนกันนะคะ คันนี้อยู่ประมาณ 899,000 แต่ว่าพี่ได้ตัวท็อปเลยนะคะ ตัวท็อปของตัวน้ำมันเลยเนี่ยตัวท็อปของตัว 2 ระบบเลยนะคะ แต่ว่าในราคาเพียงแค่ 899,000 สีพิเศษเหมือนกันนะคะ แต่ว่าเลขไมล์จะแก่หน่อยคันนี้ แต่ว่าเป็นรถหน่วยงานมือเดียวนะคะ แต่ถ้าคุณพี่ท่านใดสนใจกับราคาที่หายไปประมาณเกือบ 900,000 เนี่ยนะ มาจัดได้ได้ขับรถหรูๆแบบนี้ รับประกันให้นะคะสำหรับตัวแบตเตอรี่ใน 10 ปีเลยนะคะจากศูนย์ สภาพสวยสวยหมดคันนี้ยิ่งสวยนะคะ คันนี้ยิ่งสวยเลย ดู เนียนกริบเลยนะคะไม่ว่าจะด้านในด้านหน้าด้านหลัง สวยโครงสร้างเดิม body เดิมคัดมาให้แล้วเรียบร้อยฟรีดาวน์ได้เลยนะคะใครสนใจนะสอบถามรายละเอียดตัวรถได้นะคะป้ายทะเบียนสวยด้วยคันนี้ 899,000 ฟรีดาวน์ผ่อนประมาณ 15,000 นะคะ แล้วก็ มาที่ Camry 2.0 อีกรอบหนึ่งนะคะ คันนี้นะก็ราคาดีอีกคันหนึ่งนะคะ 679,000 มาประมาณ 150,000 ปี 19 นะคะเครื่องยนต์ 2.0 ตัวน้ำมันล้วนฟรีดาวน์ผ่อนอยู่ประมาณ 11,000 สวยนะคะรุ่นนี้ถ้าใครที่อยากได้รถหรูและไม่อยากได้ราคาที่แบบแรงมากถ้าเล่น 2.0 นี่ก็จบได้เหมือนกันนะคะคุณพี่ผ่อนเดือนละหมื่นต้นๆเท่านั้นนะคะแต่ว่าไม่ต้องไปแบบว่าเขย่งผ่อนให้มันแบบหลายเทอมขึ้นไปแล้วก็ผ่อนหนักเหมือนเดิมนะคะก็เล่นรถหรูที่เป็นตัวเริ่มต้นกลางๆแบบนี้นะคะถือว่าเหมาะนะใครสนใจนะช่องทางการติดต่อหนูขึ้นให้ด้านล่างพี่ๆทักเข้ามาได้ 2.0 2.5 2.5G 2.5 Hybrid Premium 2.5 Sport เรามีหมดนะคะและ Camry เราคัดสวยทุกคันเป็นรถหน่วยงานปลดระวางทุกคันนะคะถ้าสำหรับพี่ๆท่านใดที่สนใจก็ลองทักเข้ามาสอบถามทาง inbox มาได้นะคะแต่คันนี้ถูกมากๆหนูยินดีนำเสนอพี่ๆเลยนะคะ 449,000 ได้เป็นปี 2016 นะคะและได้รถมือเดียวสภาพป้ายแดงแน่นอนนะคะใครสนใจเนาะช่องทางการติดต่อหนูขึ้นให้นะคะเรามีบริการวิ่งเซ็นให้ถึงหน้าบ้านด้วยนะคุณพี่นะไม่ต้องห่วงเลยนะคะถ้าอยากได้รถสวยๆและไม่สะดวกมารับรถหนูส่งรถสไลด์ให้ได้นะคะ สำหรับวันนี้นะคะคุณพี่ฝากไว้ด้วยนะคะกับ New Toyota Camry พวกนี้นะคะคุณพี่ฟรีดาวน์ได้ทุกคันรับประกันโครงสร้างให้ทุกคันนะคะจัดเต็มฟรีดาวน์ได้เลยนะใครสนใจให้ทักเข้ามาสอบถามรายละเอียดตัวรถได้นะคะวันนี้น้องอันอันพอโต้ขออนุญาตลาคุณพี่ทุกท่านทุกคนไปก่อนนะคะและเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะถ้าผิดพลาดประการใดในคลิปนี้นะคะหนูฝาก เป็นกำลังใจให้หนูด้วยแล้วก็ขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะคะสำหรับวันนี้หนูลาไปแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะพี่ๆสวัสดีค่ะ